อุมิ เมื่อวานได้ดูคลิปแมวที่เป็นไวรัลไหม
อ๋อ ดูแล้วมันดูน่ารักดีนะ แต่ว่านะ คลิปฉลามอันนี้สุดยอดไปเลยว่าไหม
หา เธอนี่ดูอะไรแปลกๆอีกแล้วนะอุมิ
ฉลามคือความโรแมนติกนะ เดี๋ยวนี้ก็มีแบบบินได้ด้วยล่ะ
<laughs> อะไรของเธอเนี่ย อ้าว ไงนี่นะจัง
อรุณสวัสดิ์อย่างง่วงเลยวันเนี้ย
เห็นเป็นทุกวันนี่
ว่าไงนะ แล้วเมื่อกี้คุยอะไรกันอยู่เหรอ
ก็นี่ไง เป็นคลิปแมวอันนี้น่ะ คิดว่าไง
หืม อ๋อ อันนี้น่ะเหรอ เหมือนเคยเห็นมันผ่านนะ
มันน่ารักเหมือนนีนะจิเลยเนาะ
เหมือนเหรอ
ไม่เหมือนหรอ
เธอคิดว่าฉันเหมือนแมวอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
ไว้เจอกันนะ
หืม อาซานางิเป็นอะไรเหรอ
เออ ไม่มีอะไรหรอก
ผู้ชายแน่ๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่
จริงเหรออุมิ
ก็บอกว่าไม่ใช่ นี่นะ อย่าพูดอะไรแปลกๆสิ
ได้ข่าวว่าช่วงนี้เธอชอบไปดูหนังด้วยนี่นา
เมื่อกี้ก็คุยกันสนุกใหญ่เลยนะ
หืม
อือหือ นี่นะ
เอ้ยโอ้ยยอมแพ้แล้วค่ะ คุณอาซานางิ
ทำไมมีแต่พวกเธอที่เล่นสนุกกันได้ขี้โกง
อ่ะฮะ ยูเอาด้วยคนไหม
เฮ้ ได้เหรอ
ต้องมีได้อยู่แล้ว